DSI เตรียมเรียกสอบลูกทีมกระทิงสองราย หลังมีผู้มาร้องทุกข์กล่าวโทษ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวจากกรณีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ในส่วนของกระทิง ขุนณรงค์ ประเทศรัฐ นักแสดงชื่อดังมีว่า สำหรับกรณีของกระทิง ขุนณรงค์ ประเทศรัฐ นักแสดงชื่อดัง ที่มีผู้มาร้องทุกข์กล่าวโทษนั้น ทาง DSI เตรียมเรียกพยานบุคคลมาจำนวนสองราย จากในบรรดาลูกทีม สิบสี่ คน มาให้ปากคำในช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งหนึ่งในสองรายนี้มีชื่อดาราดังรวมอยู่ด้วย จากนั้นจึงจะพิจารณาว่าจะเรียกกระทิงมาให้ปากคำด้วยหรือไม่ แต่ทั้งนี้ยังไม่ได้เรียกกระทิงมาโดยตรง แต่จะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาก่อน